ทุกฉบับถูกเปิดอ่านหมดแล้ว แม่เป็นคนปิดมันกลับเข้าไปเอง
แล้วทำไมแม่ไม่ส่งต่อให้คุณอารักษ์
แม่ กลัวว่าเขาจะรับไม่ได้
นี่แม่หวังดีเหรอ
แม่รอจังหวะที่จะส่งคืนให้เขามากกว่า
มันก็ต้องจังหวะนี้แล้วแม่
ตอนนี้ชีวิตพวกเรากำลังราบรื่น อย่าไปคนตะกอนให้มันขุ่นขึ้นมาอีกเลย
ถ้าเราอยากจะมีอนาคตที่สดใสอ่ะ เราควรจะต้องเอาตะกอนที่มันนอนก้นออกมากกว่าไหมแม่
นี่ลูกไม่อยากเห็นแม่มีความสุขหรือไง
แล้วแม่ไม่อยากรู้หรอ ว่าผู้ชายคนที่แม่กำลังจะจดทะเบียนสมรสไม่กี่วันข้างหน้าเนี้ยเขาเป็นผู้ชายที่ยอมรับความผิดตัวเองได้แค่ไหน ผู้ชายที่เคยคิดจะฆ่าลูกตัวเอง เราทำเป็นลืมความผิดนั้นไปไม่ได้นะแม่ แม่รู้ปะ ว่าบางทีหนูก็อยากรู้นะ ว่าใครคือพ่อหนูอะ ไม่ใช่ว่าหนูอยากจะมีพ่อแบบคนอื่นเขา แต่หนูอยากให้ผู้ชายคนนั้นอะรับรู้ว่าลูกเขายังมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ แล้วก็จะไม่มีวัน ลืมความผิดที่เขาทำไว้เด็ดขาด